ครับผมเริ่มงานซ่อมลำของพี่เอนะครับ Hex Rotor นะครับผมใส่กล่อง NASA นะครับ ปัญหาก็คือ บินตกมานะครับผม ตกกระแทกมานะครับขาเฟรม หักนะครับแล้วก็ speed ไม่ทำงาน1ตัวนะครับตัวนี้ที่ผม mark ใส่หนังยางตัวนี้ไว้นะครับพอเวลาซ่อมผมจะได้ซ่อมถูกนะครับเพราะมันมี6ขาเดี๋ยวผมหลงเดี๋ยวซ่อมผิดขานะครับแล้วก็ ตัวกล่องกระแทกพังนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนี่นะครับ กล่อง NASA นะครับ ตัวกล่องกระแทกพังก็ต้องเปลี่ยนกล่องนะครับ แล้วก็ เจ้าของให้อัปเกรดนะครับใส่ชุด FPV เพิ่มไปนะครับนี่ครับกล้องส่งภาพตัวส่งภาพอยู่ด้านล่างตรงกลางเฟรมนะครับในบอร์ด แล้วก็เสาส่งภาพนะครับแล้วก็ เพิ่มตัว อัปเกรดแว่นนะครับแว่นตัวเดิมเป็นตัวจอเล็กนะครับ พี่เจ้าของบอกขอจอใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับผมแว่นตัวนี้ก็วางพื้นดูก็ได้นะครับแล้วก็วางบนโต๊ะดูก็ได้แล้วก็สวมศีรษะดูได้นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไป test บินกันครับ โอเคครับส่งงานพี่เอนะครับผม ปั้มมา3วันนะครับพี่ ก็สรุปครับเปลี่ยนกล่องนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรีโมทพี่เอนะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดกล้อง FPV ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผม เดี๋ยว test บินให้ดูนะครับหน้าบ้านแต่ว่าแบตเตอรี่มันไม่เต็มนะครับเพราะว่าตอนผม test รอบมอเตอร์แต่ละตัวนะครับ set speed calibrate ใหม่หมดทุกอย่างมันก็กินแบตไปพอสมควรเดี๋ยว test บินให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ทำการ arm นะครับ มานี้นะครับผม นี่ล็อกความสูงนะครับผมล็อกความสูงล็อกตำแหน่งนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังนะครับอันนี้เดินหน้า นะครับ ถอยหลังนะครับ โยกซ้ายนะครับ โยกขวานะครับ หมุน rudder นะครับ รอบมันจะตกแล้วนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เหลือแค่ 11 โวลต์กว่าๆนะครับผม นะครับ ถ้าเลี้ยง stick คันเร่งอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเขาก็จะรักษา ความสูงนะครับผมกับตำแหน่งไว้อยู่บริเวณ ที่เขา ทำการเชื่อมต่อกับ GPS ระบุตำแหน่งไว้นะครับ โอเค ลงจอดได้นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวไป เช็คเรื่องภาพอีกทีนะครับ กับแว่นนะครับ แว่นอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปทดสอบบินมาแล้วนะครับผม เช้าวันพุธนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว แว่นนะครับ อันนี้คือตัวส่งภาพนะครับ เดี๋ยวจะจับตัวลำหมุนนะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ แว่นตัวนี้ก็จอใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยวางอันนี้คือวางที่พื้นนะครับ ไม่ได้สวมที่ตา นะครับ จอก็ประมาณนี้นะครับ ดูง่ายนะครับผมถ้าถนัดวางพื้นก็วางได้ แล้วก็อยากจะใส่เป็นแว่นก็ใส่ได้นะครับ มีสายคาดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สายคาดสวมศีรษะเรานะครับ เสาแพดตัวนี้ 14 เดซิเบลนะครับกำลังส่งเข้มขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ โอเค แล้วตัวนี้มี DVR ในตัวก็ใส่การ์ดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าจะต้องการที่จะบันทึก คลิปวิดีโอนะครับ โอเคครับ ส่งงานครับพี่เอ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ฝากงานคลิปต่างๆของ N3F ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปไหน อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ N3F สวัสดีครับ